สนับสนุนโดย
รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
เหตุผลของฝั่งที่สนับสนุนให้อังกฤษออกจากสหภาพยุโรป มองว่าการอยู่ในสหภาพยุโรปทำให้อังกฤษเสียผลประโยชน์มากกว่า ทั้งประเด็นอธิปไตย การออกกฎหมาย การรับผู้อพยพ รวมถึงเงินที่ต้องจ่ายสนับสนุนประเทศ อียู อื่นในแต่ละปี หากผลการลงประชามติในวันนี้ออกมาว่าคนอังกฤษส่วนใหญ่ลงคะแนนให้อังกฤษออกจาก อียู อาจารย์วรรณพงษ์ดุรงคเวโรจน์อาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงระบุว่า อังกฤษจะต้องเจอกับกำแพงภาษีที่สูงขึ้นในการค้าระหว่างประเทศ รวมถึงมาตรการและกฎระเบียบที่ต้องไปทำข้อตกลงใหม่กับประเทศต่างๆ ทั้งยังพลาดประโยชน์จากการที่ อียู จะไปทำ FTA หรือข้อตกลงกับประเทศอื่น
อังกฤษอาจจะพลาดประโยชน์อะไรบางอย่างในอนาคตที่ อียู จะไปทำ FTA หรือว่าไปทำข้อตกลงกับประเทศอื่น ในตอนนี้เนี่ยมีประเทศเยอะมากที่ต้องจะทำ FTA กับ อียู ซึ่งถ้าอังกฤษออกไปเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็ต้องพลาดสิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับ
แม้ผลที่เกิดขึ้นจะกระทบต่ออังกฤษมากกว่า แต่การที่อังกฤษออกจาก อียู ก็ส่งผลกระทบต่อ อียู เช่นกัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐนันท์ คุณมาศ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่า ผลลบจะเกิดในแง่ของความน่าเชื่อถือ และเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจต่อ อียู รวมถึงประเด็นกระแสชาตินิยมใน อียู จะกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้ง
การออกของอังกฤษเนี่ยมันก็เท่ากับว่า อียู กดปุ่ม reset กลับไปเหมือนสมัยโบราณ ก็คือกระแส ชาตินิยมเนี่ยจะกลับมาฟู ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะส่งผลในการที่คิดจะจัดการทำประชามติในประเทศอื่น หรือการถอนใบสมัคร ของคนที่ ส่งมาแล้ว หรือ การอยู่ต่อแต่ว่า ไม่ยอม ทำตามหลักการมนุษยธรรมร่วมกันน่ะ
แม้ว่าสื่อหรือนักเศรษฐศาสตร์หลายสำนักจะเห็นว่าการที่อังกฤษออกจาก อียู จะเป็นผลเสียมากกว่า แต่ปัจจัยสำคัญในการที่คนอังกฤษจะตัดสินใจลงประชามติ อาจารย์วิโรจน์อาลี อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระบุว่า ขึ้นอยู่กับว่าคนในแต่ละระดับให้ความสำคัญต่อเหตุและผลที่จะอยู่หรือจะออกจาก อียู ที่ต่างกันไป
เขาเรียกว่ากลุ่มนักเศรษฐศาสตร์ที่เชียร์ Brexit เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะโต้เถียงกับฝ่ายที่บอกว่าอยู่ดีกว่านะฮะมันก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าผลกระทบในเชิงลบเนี่ยมันมีมากสำหรับคนโดยทั่วไปเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจถึงประโยชน์ของ อียู เนี่ยน้อยเข้าใจผลกระทบของ อียู เนี่ยน้อยนะครับแล้วก็ใช้ความรู้สึกที่เป็นชาตินิยมใช้ความรู้สึกที่อาจจะมีผลกระทบส่วนตัวของตัวเองอาจจะถูกแย่งงานโดยคนที่อพยพเข้ามาอะไรทำนองนี้นะฮะก็จะใช้ความรู้สึกนี้ในการทำการตัดสินใจทางการเมืองมากกว่า
ชะตากรรมของอังกฤษและสหภาพยุโรปอยู่ในกำมือของคนอังกฤษที่จะเป็นคนตัดสินว่าจะอยู่หรือจะไป ซึ่งไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็เป็นแรงกระเพื่อมสำคัญต่ออังกฤษและสหภาพยุโรป ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ ธัญชนกศรีธเนศชัย เนชั่นทีวี รายงานค่ะ